สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าครับ ผมชื่อแอนโทนี มาจากออสเตรเลียนะครับ และนี่เป็นภรรยาของผม ที่รับใช้ที่นี่ และก่อนที่ผมไปประกาศที่ไหน ผมก็จะตรวจโควิด เพื่อให้พี่น้องสบายใจว่า ขอบคุณพระเจ้าไม่เป็นอีกแล้ว
อาเมน
โอเค
สบายใจได้
ขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระคำของพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตผมมากมาย และผมเป็นคนละคน เพราะพระวจนะของพระเจ้า ขอพระคุณและสันติสุข จากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์ เจ้า จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ขอพระเจ้าชำระเราด้วยความจริง พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง อาเมน สาเหตุที่ผมเป็นคริสเตียนเพราะมีประสบการณ์กับชีวิตหลังความตาย แต่ไม่ขึ้น ลง เห็นนรก ตกลงในอุโมงค์มืดมิดและเห็นนรกและอยากจะรู้ว่าจะทำยังไงเพื่อจะไปสวรรค์ มนุษย์ไม่พ้นความตาย แต่พ้นนรกได้ โดยพระเยซูคริสต์ ในสุภาษิต บทที่12ข้อ32ตรัสว่า คนชั่วช้าก็จะถูกไล่ออกตามการกระทำชั่วช้าของเขา แต่คนชอบธรรมมีความหวังใน ความมรณะของเขา คำตอบสำหรับชีวิตทุกอย่างอยู่ในหนังสือของพระเจ้าคือพระวจนะของพระเจ้า ในทิตัสบทที่3ข้อ5ตรัสว่าพระองค์ได้ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่โดยการกระทำที่ชอบธรรมของเราเองแต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระให้เรามีใจบังเกิดใหม่ พระเยซูตรัสว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ เพราะสิ่งที่บังเกิดจากเนื้อหนังคือเนื้อหนัง แต่สิ่งที่บังเกิดจากวิญญาณคือวิญญาณ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ พระวิญญาณบริสุทธิ์ เราทั้งหลายถ้ามีความปรารถนาขึ้นสวรรค์ พวกเราเหยี่ยบัวต้องรู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้า ในพระคำโรมันบทที่8ข้อ24ตรัสว่าเหตุว่าเราทั้งหลายรอดได้เพราะความวางใจ เราไว้วางใจในพระเจ้า เราไม่ได้ไว้วางใจในตัวเองตัวเอง มนุษย์ฐานะของมนุษย์คือมนุษย์เป็นคนบาป ทุกคนทำบาปและมาไม่ถึงสง่าราศีของพระเจ้า แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ โดยพระเยซูคริสต์ เรามีความหวังในพระเจ้า ในพระคำเยเรมีนะครับในพระคัมภีร์เดิมในพระคำเยเรมีบทที่17ข้อ7ตรัสว่าคนที่ไว้วางใจในพระเจ้า ย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ใน พระเจ้า พวกเราที่เป็นคริสเตียน จะไว้วางใจในพระเจ้า มากกว่าตัวเอง เดในโลกนี้ปราศจากพระเจ้า เมื่อก่อนดำเนินชีวิตปราศจากพระเจ้าบางคนเหมือนผมเมื่อก่อน ไว้วางใจว่าจะได้มั่งมีจะได้รวย บางคนหวังว่า ถ้าเป็นพุทธ ว่าจะได้เกิดใหม่ แต่ผมไม่เชื่อ เพราะพระวจนะของพระเจ้าตรัสว่ามีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้ว ว่าจะได้ครั้งเดียวหลังจากนั้นมีการพิพากษา แสดงว่าตามพระวจนะของพระเจ้าไม่มีการกลับชาติมาเกิด ไม่มีการกลับชาติมาเกิด ไม่ใช่อาจารย์คิดขึ้นมาเองแต่พระเจ้าตรัสไว้ในหนังสือตั้งแต่ 6,000 ปีก่อน เรามีหนังสือที่พระเจ้าให้เรา เริ่มต้นกับชนชาติอิสราเอล เรามีหนังสือจากพระเจ้าที่ให้คำตอบชีวิตทุกอย่าง เป็นเรื่องราวของพระเจ้าตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์มีคำทำนายมีคำพยากรณ์พูดถึงพระผู้ช่วยให้รอด พูดถึงบุตรของพระเจ้าที่จะเสด็จจากสวรรค์ และเป็นเครื่องบูชาสำหรับความบาปนี่คือข่าวดีที่ท่านทั้งหลายจะได้ยินทั่วโลกพี่น้องที่เคยไปต่างประเทศจะได้ยินถึงข่าวดีคือข่าวประเสริฐคือพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวที่บังเกิดมาจากพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ อาจารย์ศึกษาทุกศาสนาเพื่อจะรู้เส้นทางไปสวรรค์ และพบแล้วผมกลายเป็นนักประกาศมาเทศนาทางไปสวรรค์ที่เราเทศนา2,000 ปีก่อนตั้งแต่พระเยซูเกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์เป็นคำทำนายที่สำเร็จเป็นคำพยากรณ์ที่สำเร็จไม่มีใครได้เปรียบเทียบกับพระองค์ บางคน หวังว่าจะขึ้นสวรรค์ วันนี้พี่น้อง ผมจะบอกให้ พระเยซูเท่านั้นตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นกเว้นมาทางเราฮาเลลูยา
อาเมน
ท่านไม่ต้องตายฟื้นก็มีในพระเยซู ในวันสุดท้าย ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จะได้ฟื้นคืนจากความตาย บางคน พวกเรา หวังว่าจะได้พบ องค์พิทักษ์ อีกที่สวรรค์ฮาเลลูยา และท่านจะพบได้ แต่มีเงื่อนไข ท่านต้องเชื่อในพระเยซูคริสต์ ท่านต้องเชื่อในทางเดียวที่ไปสวรรค์ในพระที่พระเจ้าทรงใช้มา เพราะในพระเยซูเท่านั้น ฟื้นก็มี บายมีกับ หลับมีตื่นเพราะพระเยซูเท่านั้นเป็นเครื่องบูชาสำหรับความบาป พระองค์หลังจากสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนฟื้นคืนพระชนม์จากความตายเพื่อพิสูจน์ว่าพระองค์เดียวเป็นบุตรของพระเจ้า และในนามอื่นความรอดไม่มีเลยครับ สดุดี ขอโทษที่พูดไม่ชัดนะครับ
สดุดี
สดุดีบทที่39ข้อ7นะครับ ตรัสว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า บัดนี้ข้าพระองค์ จะรอคอยอะไร ความหวังของข้าพระองค์อยู่ในพระองค์ คนที่เป็นคริสเตียนความระวังของเราอยู่ในพระองค์อยู่ในพระเจ้าและบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ที่สามารถได้ให้มนุษย์รอดพ้นจากความบาปและความตาย พระองค์ที่ตรัสว่า ทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลยและเราเป็นเหตุที่มนุษย์ทั้งหลายเป็นขึ้นและมีชีวิตนิรันดร์ เรารอคอยอะไรในชีวิตเรารอคอยพระเยซูบุตรของพระเจ้า เป็นพระบุตรช่วยให้รอด เดบางคน รอคอยความสำเร็จในชีวิต ตายก่อน บางคนรอคอยมั่งมี ตายก่อน บางคนรอ ตำแหน่งสูงในการทำงาน ตายก่อน บางคนรอสามีหรือภรรยาที่เป็นสเปค ตายก่อน แต่ ได้ไปแล้ว สายไปแล้ว ความตายตัดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง โรคอันตรายที่สุดสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกนี้คือ ไม่ใช่ภาษี คือความตาย เพราะความตายทุกตัดทุกอย่างแต่เมื่อเรามีชีวิตเรามีโอกาสที่จะตัดสินใจว่าจะแสวงหาพระเจ้า พระคำยากอบบทที่4ข้อ14ขอบคุณพระเจ้าคำตอบอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ในยากอบบทที่14ข้อ14ตรัสว่าแต่ว่าท่านทั้งหลายไม่รู้ว่าจะมีเหตุอะไร เกิดขึ้น ในวันพรุ่งนี้ชีวิตของท่าน เป็นอะไรเล่า ก็เป็นเหมือนหมอก ฮะ หมอก ที่ปรากฏอยู่ แต่ ประเดี๋ยว หนึ่งแล้วก็หายไปนะครับชีวิตนี้แป๊บเดียวนะครับ เมื่อวานรู้สึกเป็นวัยรุ่น วันนี้แก่แล้ว ชีวิตผ่านไปรวดเร็วนะครับ แต่เรามีคำตอบชีวิต ผมหาคำตอบชีวิตทำให้ผมพลิกตัวเป็นคนละคนเลยตั้งแต่เมษายน2002ในพระวจนะของพระเจ้าใน1เปโตรบทที่3 1เปโตรบทที่1โทษจุย1เปโตรบทที่1ข้อ3ตรัสว่า จงถวายสรรเสริญแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ใดทรง พระมหากรุณาแก่เรา ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่ เข้าสู่ความวางใจอันมีชีวิตอยู่ฮาเลลูยาเรามีความหวังที่มีชีวิตอยู่ โดยการขึ้นพระชนม์จากความตาย ของพระเยซูคริสต์ เพราะพระเยซูฟื้นคืนพระชนม์จากความตายพระเจ้าทรงสัญญาว่าทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ในวันสุดท้ายจะได้คืน ฟื้นคืนจากความตาย เสียงนี้ไฟ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ผู้ใดที่ไม่เป็นคริสเตียนต้องการรับไบเบิลมาขอได้นะครับ อาจารย์เอาไปด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า นี่คือความจริงเป็นเส้นทางไปสวรรค์ แต่ท่านต้องหาเองพระเยซูทรงสัญญาว่า จงหาจะได้พบ เคาะ และ พระองค์จะเปิด ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ ที่เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า ขอพระวจนะของพระเจ้าตั้งอยู่ในใจของทุกคนที่นี่ที่ได้ยินถึงความจริงที่ได้ยินถึงเสียงของพระเจ้าที่ได้ยินถึงพระเยซูคริสต์ขอให้เป็นเม็ดที่ดีเกิดผล สำหรับอาณาจักรของพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน
พระคำของพระเจ้า